สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ พาพี่น้องมาจัดเมนูต้มปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อนานะครับ บ่แม่นปลาค่อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นสาปลาก็เลยได้ปลาค่อครับ โตนี้ 1.2 กิโลพี่น้อง อุ้ย โตใหญ่ๆ เนื้อหลายๆ เบิ่งแหน่ กินกับจิ้มแจ่วพริกผงธรรมดานี่ล่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้โห มา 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 ก่อนอื่นขออนุญาตซดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปะโถ ปะโถ แซ่บคักแซ่บแน่ มา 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 โตใหญ่ๆ เห็นแล้วคิดฮอดยาย อันพริกผงพี่น้อง เพิ่นสิเอาเนื้อนี่ล่ะ อันลงใส่ในพริกผง อร่อยมาก ปะโถ โดนๆ เทื่อสิได้กินครับ ลูกโดด แซ่บแฮง สมกับอยาก เบิ่งหัว <laughs> หัวใหญ่คักใหญ่แน่ พี่น้องเอ้ย ปลาค่อนานี่บ่ได้กินง่ายๆ ครับ ส่วนมากกะมีแต่ปลาค่อเลี้ยง สุดอร่อย พู้นนะ อันนี้ตับ แซ่บแฮง สุดยอดเลย กินกับแจ่วแล้วก็กัดลูกโดดไปนำครับ คัก พี่น้อง เห็นคลิปเพิ่นว่าเนาะ ผู้ลางคนเฮ็ดคลิป จักแซ่บบ่แซ่บ หือ หืออย่างเดียวซั่น คันบ่แซ่บเพิ่นก็บ่หือดอกพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บนั่นแหละครับ ไส้ครับ หัวนี่ก็ส่วนแซ่บคือกันล่ะ เสียงเครื่องจักหน่อยพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนครับ เอ้า ปะโถ ตกลงไปคักแน่แต่คำ <laughs> แซ่บคือเก่า เนื้อแน่นแซ่บแซ่บ บางคนก็มักแท้เด้อหัวนี่เด้อ ของแซ่บ ผู้ใดอยาก มาแบ่งเอาเด้อครับเด้อ <laughs> มักบรรยากาศบ้านๆ บ้านนอก เสียงนกเสียงกาฮ้อง ต้องใส่ช้อนตักแล้วเนาะ เดี๋ยวมันสิมุ่น เบิ่งแหน่ เนื้อแหม เนื้อแน่นๆ แซ่บๆ เสียงดังแต่เนาะบัดนี้เนาะ พู้นนะ ยังเสียงดังแฮงขึ้นพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ แซ่บๆ สมกับอันมากินอยู่ สมกับอยาก กลับมากินนั่นต้มปลาค่อโดยเฉพาะ <laughs> เอ้า เหี่ยลงอีกแล้ว จะแม่นแซ่บคัก แซ่บสมอยากคักแน่ แต่หางก็บักใหญ่เด้อพี่น้อง กินไปนำ ซดน้ำไปพร้อม แซ่บ สุดยอด พี่น้องเอ้ย อิ่มครับบัดนี้ แซ่บแฮง แซ่บแฮง แซ่บแฮงครับ เยี่ยมมาก ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตาม <coughs> รายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ คลิปนี้มีเสียงดังจักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ